สวัสดีครับผมอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับกับไลฟ์สดดูดวงฟรีเพจคนเหนือดวงตรวจดวงฟรี 24 ชั่วโมงนะครับใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายได้เลยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์นิดนึงนะครับอาจารย์ก็จะแชร์เหมือนกัน แชร์ก่อนเลยนะครับเข้ามาแล้วทักทายแล้วก็แชร์ได้เลยนะจ๊ะ แชร์ได้เลย แชร์นะอาจารย์ก้มหน้าก้มตาอยู่นี่แชร์อยู่นะจ๊ะ แชร์ให้เป็นสาธารณะนะครับทุกคนเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายได้เลยนะครับ โอเคพร้อมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวปักหมุดแป๊บหนึ่ง ปักหมุดแป๊บหนึ่ง วันนี้จะมี2ช่วงนะจ๊ะ ช่วงแรกจะเป็นดวงประจำสัปดาห์ ของ12ราศีนี้เรื่องการงานนะครับ ปักหมุดฉันปักหมุดไม่ได้ <laughs> ปักหมุดนะครับ LINE @horofree นะครับเข้าไปดูดวงได้นะครับฝากดวงไว้ได้นะดูดวงมาละ1คำถามตลอด24ชั่วโมงนะจ๊ะ เข้า TikTok เลยเข้า TikTok แป๊บหนึ่ง TikTok มี TikTok เลยนะจ๊ะทุกคนเข้าไปติดตาม TikTok ได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากดวงไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ โอเค ใน TikTok ก็พอมั้งสวัสดีใน TikTok ด้วยนะครับ พร้อมทุกคนพร้อมแล้ว ตอนนี้จอเยอะมากเลย <laughs> ช่วงแรกนะครับผมอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับกับคนเหนือดวงตรวจดวงฟรี 24 ชั่วโมงนะครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดหัวใจกดห่วงใยกดมาได้เลยนะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับวันนี้มี2ช่วงนะครับ มีดวงรายสัปดาห์นะครับการงานรายสัปดาห์ของทั้ง12ราศีนะแล้วก็ช่วงที่2จะปล่อยให้ฝากดวงไว้ได้ฟรีเลยนะครับ มาดูช่วงแรกกันเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับ ดวงการงานประจำสัปดาห์นี้ของคนทั้ง12ราศีนะครับประจำวันจันทร์ที่14มิถุนายนถึงวันอาทิตย์ที่20มิถุนายน2564นะครับ ราศีแรกนะครับชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษนะครับอันนี้เป็นธุรกิจออนไลน์จะดีมากปังมากนะครับหรือธุรกิจที่เป็นอะไรเชิงเทาๆมัวมัวเมาเมานะครับขายบุหรี่ขายยาสูบขายสุรานะครับหรือว่าธุรกิจกลางคืนเนี่ยมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีฟื้นกลับคืนขึ้นมานะจ๊ะแต่ถ้าคนที่กำลังทำงานอื่นๆอยู่ในราศีเมษนะอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่ผิดกฎเกณฑ์ผิดกฎหมายให้ระมัดระวังนิดนึงเอกสารสัญญาอะไรก็อาจจะมีความผิดพลาดนะครับคนที่กำลังมองหางานอยู่สำหรับชาวราศีเมษนะครับให้ดูธุรกิจกลางคืนธุรกิจเทาๆนะจ๊ะเข้าดวงชะตาหรือจะทำเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับยินดีด้วย ราศีต่อไปนะครับ เรื่องการงานนะครับรายสัปดาห์นะครับของชาวราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภใครเกิดราศีพฤษภบ้างราศีพฤษภในนี้ถ้าเป็นทำงานเกี่ยวกับครอบครัวกับคนที่บ้านพ่อแม่ญาติพี่น้องถือว่าดีดวงกำลังขึ้นนะครับสมัครสมานสามัคคีก้าวหน้าไปเลยนะครับรวยนะครับแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำเป็นส่วนตัวของตัวเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับบ้านเกิดไปทำงานที่บ้านเกิดนะครับกลับต่างจังหวัดหรือว่ากลับไปทำงานกับคนที่บ้านมีคนที่บ้านชักชวนไปอะไรเงี้ยจะเจริญก้าวหน้าในการงานดีนะครับ ราศีต่อไปนะครับเรื่องการงานรายสัปดาห์ของชาวราศีมิถุนนะครับ สับแล้วยังขึ้นใบเดิมขึ้นโอเดลเมื่อกี้ไม่กลับหัวไหมบ้านไม่ได้หัวทิ่มแต่อันนี้หัวทิ่มอันนี้จะออกจากบ้านคุณไปต่างจังหวัด <laughs> มีเกณฑ์ได้ทำงานต่างจังหวัดแล้วดีนะครับหรือถ้า มีญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่มาแนะนำเราอาจจะไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่ มีความขัดแย้งในครอบครัวในเรื่องงานนี่แหละนะครับ ก็มีโอกาสการทำงานที่ดีแต่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ได้หมดเลยนะ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎดวงการงานอันนี้ค่อนข้างนิ่งเลยเป็นน้ำแข็งเกาะตัวเนี่ยเห็นไหมในรูปมีแต่น้ำแข็งแล้วก็มียักษ์ตัวหนึ่งเอาน้ำแข็งกดลงไปอีกนะ ไม่ให้เราออกไปเลยแสดงว่างานค่อนข้างผูกรัดแน่น หนักโอ้ยเหนื่อยจังเลยขยับเขยื้อนขยายก้าวหน้าก็ยากช้ามากเลยนะครับยกเว้นว่าคุณทำเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมมันเป็นน้ำแข็งอะธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับความเย็นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ น้ำปั่นน้ำแข็งดีนะครับขายน้ำที่มีน้ำแข็งดีหรือว่าเครื่องเย็นที่อาจารย์ว่านี่ก็อะไรที่มีความเย็นทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพัดลม ตู้เย็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยดีนะครับ ลองหางานแบบนี้ดูนะก็จะได้นะจ๊ะ ราศีต่อไปนะครับชาวราศี เรื่องงานของชาวราศี สิงห์นะครับรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้านี้นะครับชาวราศีสิงห์ถ้าเป็นงานที่มีความเสี่ยงนะครับหรือเกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับอันนี้ดีเช่นคนที่เป็นแพทย์หมอพยาบาลดีกำลังก้าวหน้ากำลังมีผลงานนะครับคนที่ทำเกี่ยวกับกู้ภัยนะครับมูลนิธิความช่วยเหลือต่างๆดีนะครับงานเพื่อสังคมดีหรืออย่างหมอดูให้คำแนะนำหรือความทุกข์คนอื่นอย่างเงี้ย ดีนะครับอาชีพประมาณว่าเกี่ยวกับเจ็บป่วยยากจนแล้นแค้นแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยดีหมดทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับทางสุขภาพสายสุขภาพดีนะครับ ส่วนคนที่กำลังทำงานปกติที่อาจารย์ได้พูดเนาะมีเกณฑ์ว่าตกต่ำลง เหนื่อยจังเลยนะครับโอ้ยเหนื่อยเซฟสายตัวขาดนะครับอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงนี้นะครับ ราศีต่อไปนะครับชาวราศี กัน ชาวราศีกันดวงการงานประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้ได้ไพ่ดีที่สุดในสำรับเลยนะ ไพ่นี้คืออักษรอัลจิสเนี่ยเป็นเทวดาที่มีเรืองแสงขี่บนหลังกวางเนี่ยลอยบนฟ้ามีรุ้งอยู่ข้างท้ายด้วยนะครับ นี่รุ่งเรืองมากเลยนะครับคุณจะทำใดๆก็ตามหรือว่าทำงานอะไรอยู่ก็จะก้าวหน้าก็จะรวยหางานก็จะได้งานดีๆมีเกณฑ์ว่ามีคนแนะนำงานมาแล้วถ้าคุณไปทำด้วยหรือว่าไปลงทุนร่วมกันด้วยเนี่ยจะรวยจะปังจะก้าวหน้าอันนี้ให้ไปต่อเรื่องงานได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับชาวราศี อะไรนะเมื่อกี้กันไปแล้วใช่ไหมราศีตุลนะครับชาวราศีตุลใครราศีตุลบ้างชาวราศีตุลเรื่องการงานรายสัปดาห์อันนี้อาชีพเกี่ยวกับพวกพืชผักสมุนไพรผลไม้การเกษตรดีมากหรือว่าขายอะไรที่เป็นเชิงสุขภาพที่เป็นมาจากสมุนไพรหรือว่าผักผลไม้ดีนะน้ำปั่นเพื่อสุขภาพยาสมุนไพรพืชผลทางการเกษตรดีมากเลยนะแต่สำหรับคนที่ทำงานประจำอย่างอื่นเนาะหรือว่าธุรกิจส่วนตัวอย่างอื่นก็อาจจะหันเหไปทำอะไรที่เป็นสายออร์แกนิกที่อาจารย์ว่านี่แหละทางการเกษตรแล้วจะดีนะครับ ราศีต่อไปนะครับชาวราศี พิจิก ราศีพิจิกเรื่องการงานนะครับในสัปดาห์นะครับใครทำงานอะไรกันบ้างบอกมาได้นะราศีพิจิกนะครับอันนี้เกี่ยวกับเงินเลยความกระตือรือร้นนี่หาการหางานหาเงินนะครับทำงานอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองกำลังรวยขึ้นรวยขึ้นมีพลังมากเลยเห็นไหมครับ รวยอย่างเดียวเลยนะ เห็นไหมโดยเฉพาะคนที่สายอาชีพเกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุนนะจะรวยให้ลงทุนได้เลยครับ เนี่ยได้มากเกี่ยวกับตลาดหุ้นเกี่ยวกับการธนาคารการเงินดีหรือว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรนะมันจะได้ผลตอบแทนกลับมาคุ้มค่ามากนะครับยินดีด้วยนะครับ ราศีต่อไปนะครับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเรื่องการงานในรายสัปดาห์นี้นะครับ7วันต่อไปนี้เนาะ อันนี้เนี่ยสอนโอเดียวเหมือนกันอันนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะต้องย้ายที่ทำงานนะออกไปจากบ้านเราบ้านเกิดเรานะครับไปต่างจังหวัดเนี่ยถึงจะดีนะครับคนที่หางานอยู่ก็หาไกลๆบ้านนิดนึงหรือไกลที่ทำงานเดิมไปนิดนึงนะครับแล้วจะได้งานที่ดีนะครับ ราศีต่อไปนะครับ ชาวราศี มังกรนะมังกรอาจารย์ชอบเรียกมังกรมากกว่าเนาะราศีมังกรนะครับ สับไพ่ได้ตัวเดิมอันนี้ต้องกลับไปทำงานที่บ้านเมื่อกี้ออกไปนอกบ้านใช่ไหมหรือว่าย้ายที่ทำงานไปต่างจังหวัด อันนี้กลับไปที่บ้านเกิดเลยแล้วดีทำร่วมกับญาติพี่น้องที่บ้านอะไรเงี้ยคนรู้จักในวงตระกูลดีนะครับจะก้าวหน้าดีใครชักชวนที่เป็นญาติพี่น้องนะให้ทำร่วมกับเขาอ่ะดีนะครับ อันนี้คือเกณฑ์เรื่องการงานนะครับต่อไปนะครับชาวราศีกุม ใกล้จะจบแล้วนะชาวราศีกุมนะครับราศีกุมชาวราศีกุมเรื่องการงานในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ได้ตัวอักษรบุญโยบุญโยเนี่ยเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนวงการบันเทิงนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรว่ากำลังจะฟื้นเนาะ ถ้าคุณไปสมัครงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมสื่อมวลชนอะไรแบบเนี้ยเทิงมาทางบันเทิงอะไรเงี้ยคุณกำลังมาไปด้วยดีถ้าคุณชอบทางนี้ให้ไปเลยดวงกำลังมานะครับถือว่าปังนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำทางนี้ก็อาจจะมีการอบรมประชุมสัมมนาหรือว่าปรับปรุงอะไรวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกันกับหลายๆคนนะจ๊ะ รู้สึกว่าดวงการงานนี่แต่ละคนดีหมดเลยอะยังไม่มีไพ่เสียเลยนะจ๊ะ ราศีสุดท้ายนะครับชาวราศี มีนนะครับชาวราศีมีนอันนี้ก็ดีไม่กลับหัวเหมือนกันอันเนี้ยทำกับคู่รักดีมากเลย เนี่ยหุ้นส่วนจะให้ความช่วยเหลือดีลงทุนกับใครเป็น partner กันดีมากนะครับ และเนี่ยมันเหมือนรูปตัว X เห็นไหมครับมาสอนเกโบเนี่ยเหมือนรูปตัว X export import ดีมากเลยนะขายของนำเข้าเอาของส่งออกกำลังดีนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะถ้าใครกำลังหาธุรกิจอะไรเสริมหรือทำงานใหม่ๆก็ลองดูอย่างนี้นะครับถ้าเข้าทำงานก็ขอให้เป็นบริษัทต่างประเทศถ้าราชการก็ขอให้อยู่ในเกี่ยวกับการทูตหรือว่าการต่างประเทศจะดีนะจ๊ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับดวงการงานรายสัปดาห์นะครับของทั้ง12ราศีประจำวันจันทร์ที่14มิถุนายนถึงวันที่20วันอาทิตย์นะครับมิถุนายน2564นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆได้งานที่ดีเจริญก้าวหน้านะครับ ฝากคำถามมาได้เลยนะครับทุกคนเข้าสู่ช่วงที่2นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง